สุดๆแล้วนี่หลังจานด้วย หลังจานเล็กหนึ่ง
ใช่
สองที่บินก็เป็นเนื้อยาครับ นี่ข้างในก็เป็นเนื้อยา นี่เป็นอีกหนึ่งลายมือนะที่แท้ แบบเข้าใจง่ายด้วย
ราหูเท่าไร พี่มานะโอ้โหลายมือ
อันนี้ นะครับ ผมจะบอกว่ายังไงดีล่ะพระเนี่ย เป็นพระพิมพ์ท่ามะปราง เอ่ยถึงท่ามะปรางเนี่ย ใครก็ต้องรู้จักคนเล่นพระนะ
ใช่
แต่ทำไมพระท่ามะปรางอ่ะ ถึงเห็นขายกันอยู่หมื่นกว่าบาท ทั้งเป็นพระที่อยู่ในหนังสือพระกุอมตะยอดนิยม เพราะพระท่ามะปรางที่ขายกันหมื่นกว่าบาทอ่ะ มันไม่ใช่ยุคแรกไง
อืม
นี่มันไม่ใช่ยุคแรกไง ถ้ายุคแรกเนื้อต้องไล่เลี่ย เนี่ย มีความเก่ามีความไล่เลี่ยพอๆกับเนี่ยบ้านกลางพ่อโตบางกระทิงเนี่ยอย่างเงี้ยยุคแรก อ้าวมาต่อไป นะครับอันนี้คือชุด นี่ติด100 ปีมาด้วย ใครอยากได้100 ปี มา นี่ใครอยากได้วัดระฆัง100 ปี มา นี่
จัดครับ พี่ชาติ ที่วัดวัฒนา
ใครอยากได้ระฆัง100 ปีมาเอาไปนี่
สวยจัด
สวยๆจัดไปนี่ นะครับไม่แพงด้วย
ราคา
แต่ชุดเนี้ยที่ผมโฟกัสคืออะไรผมโฟกัสที่ หลวงปู่บุญ ใครอยากได้ ประคำหลวงปู่บุญมา
เท่าไหร่ครับ100 ปี ที่เวลา
นะครับ
เม็ดเท่าไหร่ครับเม็ดยา
นี่ เห็นไหมครับประคำหลวงบุญเม็ดใหญ่ด้วยนะไม่ใช่เม็ดเล็กนะ
ปิด10,000พี่วิรัต
อ่ะนะครับพี่วิรัตจัดไปนี่
โอ้โหมันไปเลย
ถ้ามาปางยุคเก่าเงี้ยวทิ้งปืน นะครับอ่ะอันนี้เก็บไป นะฮะซึ่ง พระชุดเนี้ย เราใช้สบายใจ นี่ อันนี้เนื้อยาจินดามณีหลวงปู่บุญ
อื้อหือ
อย่างเงี้ย สบายใจไหม
สบายใจเลย
แล้วเหมือนจะมีจานด้วยแป๊บนึง อันนี้มีจานด้วย เห็นไหมครับ นี่แล้วดูเกต เห็นไหม นะครับ
ราคาผู้บุญครับ
ไม่ใช่เท่านี้นะ
อืมอื้อหือ
100 ปีเพิ่งดูมา 2-3 หมื่นสวยๆที่อื่นเขาขายแพงแต่ผมขายถูกเพราะผมบอกว่าผมได้มาผมก็ให้ถูกเพราะผมอะชอบ85กับ95ไง
ใช่ เม็ดประคำเท่าไหร่ครับพี่พรชัย
อ่ะแป๊บหนึ่งครับได้ทุกคน ชุดปู่บุญบ้านเนี้ยผมจะให้สังเกตนะที่ได้มา แล้วก็มีอะไรรู้ไหม ปิดตาปู่บุญ เห็นไหมครับถ้าคนที่เขา ได้ของมาในอดีตเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับ พระเครื่องมาจากไหนพระเครื่องมาจากบ้านคน
ใช่
บ้านคนที่ยกกระป๋องมาเอามาขาย
อืม
เห็นไหม
ใช่พี่
เซียนพระได้มาก็จะเอาไปให้เฮีย
อืม
ก็จะเจอไม่ได้เจออย่างเดียวต้องเจอหลายอย่างก็คือ ถ้าเจอหลวงพ่อเดียวกันน่ะ แล้วมีทั้งพิมพ์ที่เล่นและไม่เล่นอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
คือแท้
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบโอ้โหมีแต่พิมพ์แพงมาอย่างเดียวเนี่ย ถูกไหมอันนั้นคืออาจจะ ระแวงว่าเก๊ได้แต่ถ้ามีทั้งพิมพ์แพงและไม่แพงมาอยู่ด้วยกันอ่ะอันนั้นคือให้เราเข้าใจได้ว่าที่มาคือดี นี่ผงยาปูบุญแท้ๆแล้วนี่ได้สมเด็จเนื้อยาจินดามณีโอ้ ต้องบอกวันนี้ นะครับ
เบ็ดยาเท่าไหร่ครับโอ้โหคนถามหลายคนแล้วพี่
15 เม็ดแล้วรู้ป่ะ ผมได้อันนี้มาเนี่ยวันนี้ โคตรเด็ดเลย
อะไรเนี่ย อือหือ พอน้อย
โคตรเด็ดผมบอกเลย รู้ป่ะหน้าแกะว่าอะไร สวัสดี
โอ้โห สุด
นี่เป็นราหูวัดศรีสะทองที่ดูง่าย เนี่ย ใช่ปะ แล้วปู่บุญ กับพ่อน้อยอยู่ใกล้กันไหม
ใช่ครับ โอ้โห
นี่ฮะ พ่อเต๋ มีอะไรอีก พ่อน้อย
อืม
ธรรมศาลา นี่ เหรียญโล่ ฮะ สมเด็จ95นี่แล้วเป็นพิมพ์ถูกไหมพระประธาน
ใช่โอ้โห
ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกับ วัดระฆังแพงๆ
หายากพี่พี่
ราหู และอันนี้มันเก่าแบงค์
อืม
เก่า นี่เป็นอีกหนึ่งลายมือนะที่แท้ แบบเข้าใจง่ายด้วย
ราหูเท่าไร พิมพ์หลังนะโอ้โหลายมือ
ยะถาตัง ยะมะมะ ตะ ตัง มะ มะ ถาถาเส ตังอยู่ตรงนี้โอ้แจ๋ว โอ้ในกูเสโตด้วยอันนี้คือลงสองคาถาเลยนะอันนี้ โอ้แล้วนี่และอันเนี้ยเขาแกะ อวยพรด้วยนะสวัสดี อะไรที่แกะเหมือนกันเด๊ะบล็อกเดียวกันเด๊ะคือถูกไหม
ใช่
คืองานเก๊แต่ถ้าแกะตามจินตนาการแบบนี้สบายใจได้ ใช่ครับจานของลาว อ้าว ชื่นชอบไลท์พระเครื่องพระเก่าๆเนี่ยเวลาเราดูแล้วเห็นความเก่ามันคลาสสิกกันไหม
ใช่
นี่เนื้อยาวาสนาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เป็นเครื่องรางก็ดีไปอย่างแขวนยังไงก็ไม่เสื่อม นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์พระเครื่องแพง นะเม็ดยาหลวงปู่บุญตำรายาวาสนาจินดามณี ชื่อก็บอกครับวาสนา นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณวาสนาน้อย ในชาตินี้เกิดมาใช้ปู่บุญจะเพิ่มวาสนาของคุณขึ้น วาสนาได้จับเงินล้านจะได้จับ10 ล้าน วาสนาจะได้เป็นแค่ผู้รองผู้การก็ได้เป็นผู้การ วาสนาจะได้เป็นรองก็จะได้นะประธานก็ได้เป็นประธาน ใครอยากได้เม็ดยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว คุณเห็นความเก่าไหมแท้สบายผมประกันให้ตลอดชีวิต15เม็ดกดโอเคมา
กดโอเคมา
คนละเม็ดยาปู่บุญและเม็ดใหญ่ต้องเท่าไหร่เนี่ย เม็ดใหญ่มาก เนี่ยใหญ่กว่านางกวักของคิดดิเม็ดบัลเลอร์ครับ
แพงไหมครับว่า
ไม่ผมให้ไม่แพง
กดโอเคมาพี่
กดโอเคมาขอดูเรตติ้งก่อน แน่นอนครับ
20 21 22 23 24 25
อ้าว มีแค่15เม็ดนะ ขอเอ่ย ชื่อตามที่ นะแอดมินขานนะ อ้าวนี่15เม็ด นะครับ ประกันให้เป็นปู่บุญ โหเม็ดหนึ่ง ยุคผมกับเม็ดหนึ่งเป็นหมื่นๆแล้วนะ
ใช่
เนี่ยเป็นปู่บุญนะ ใช่ เอาเม็ดละ 6,000 บาท
เม็ดละ 6,000 บาทนะครับมีแค่ 15
6,000 บาทมีให้15เม็ด 6,000 บาทมีให้15เม็ด15เม็ดเท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าพระเลือกคนเม็ดยาหลวงปู่บุญน่ะหลักพันน่ะมันเป็นไปไม่ได้
ใช่
เอาแค่นี้ได้ไหม
พี่อัตพล11
เอาแค่นี้ได้ไหม ถ้าเม็ดยาปู่บุญนี่คือเริ่มรู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะไม่เหลือ
พี่ชายส่ง12
ดูครับเนื้อยาจินดามณีปู่บุญคุณดูเนื้อนี่ นี่
ขึ้นว่าปิดการขายแล้วนะครับ
คือน้ำปิดการขายแล้วนะคุณดูผงยาวาสนาจินดามณี
โอ้โห
แล้วตำรานี้คือเบอร์หนึ่งประเทศไทยก็คือปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ใช่
อ่ะนะครับ เห็นนักแขกปิดคนแรกเลยเอาจัดให้พี่นักแขกด้วยพี่นักแขกโอนไว้ครับ โอ้โหอ้าวนี่แอดมินเหลือเท่าไหร่ส่งเจ้าแบงค์เลี่ยมทอง
ครับ
โหผงยาจินดามณีผมบอกแค่เป็นเม็ดเล็กๆก็เม็ดเป็นหมื่นแล้วครับ
ใช่
ผมแบ่งเนี่ย6,000เนี่ย นี่
คุณแผนบ้านกลางครับ
นี่ครับเนื้อยานะจินดามณีปู่บุญวัดกลางบางแก้วคุณส่องดูผงยาเมื่อกี้แล้วใช่ไหม นี่คุณก็มาส่องดูนี่ โอ้โหนี่ฮะ แล้วมีจานด้วยนะ นี่ครับ สมเด็จผงยาจินดามณีปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ประกันแท้ตลอดชีวิตเก๋คืนเพิ่มให้50,000นี่แบบนี้ครับ ดูง่าย โหแล้วมีจานด้วย คุณรู้ไหมครับว่าผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญแท้ๆที่เป็นพิมพ์พระ มีตั้งแต่หลักแสน ถึงหลักล้าน ไม่ปรากฏพระเกจิองค์ใดในประเทศไทย ที่จะมีเนื้อผงยาที่มีค่านิยมสูง เท่าหลวงปู่บุญ และณปัจจุบันก็แทบจะหาพระเกจิที่ทำผงยาจินดามณีไม่ได้แล้ว ถ้าเรียกว่าจักรพรรดิแห่งพระเนื้อยาจินดามณีก็ไม่ได้แปลกอะไร แพงที่สุดยอดนิยมที่สุด2 นาที
2 นาที
ไม่รู้ดิเรามีความรู้สึกว่าขอเขียนราคาใส่มือได้ไหม เขียนเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห พิมพ์พระประธาน หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเก๊คืนเพิ่มให้50,000 38,000 42,000มีมากกว่าผมหันโธ่เนื้อยาจินดามณีคุณใส่อย่างกับเนื้อดิน ถ้าเนื้อยาจินดามณีหลวงปู่บุญหาง่ายคงไม่องค์หลักแสนหรือพิมพ์นิยมนิยมหลังลีลาหนังตะลุงเป็นล้าน
อยู่ที่44,000แล้วนะครับ
โหราคาที่ใส่อยู่นี่ไม่ใช่ราคาผงยาปู่บุญ โหต้องบอกว่าคอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นด้วยครับวันนี้ ต้องอาศัยแอดมินขานนะ Facebook เริ่มจะมีปัญหาอีกแล้วแล้ววันที่หน้าพระโหด หน้าพระที่แบบว่าถ้าพลาดวันนี้ไม่รู้จะมีอีกเมื่อไหร่มาให้เห็น
มา 45,100 นะครับ
นี่ครับ แล้วนี่มีจานด้วย signature คือมีจานทำไมในหัวผมขึ้นนะครับ
มา 46,000ที่พี่ทวีนะครับ
ขึ้นพี่ทวีแล้วก็ขึ้นพี่นิมิต โอ้โหเอาแล้วครับ
ปิดที่พี่ทวีนะครับ 46,000 บาท โอ้โหพี่แซมไม่ทันนะครับพี่สาครไม่ทันนะครับพี่พีรพันธ์ไม่ทัน
อันนี้หลังจานนะ
โอ้โห
เนื้อยาอย่างเดียวก็ว่า สุดๆแล้วนี่หลังจานด้วย หลังจานเล็กหนึ่ง
ใช่
สองที่บินก็เป็นเนื้อยาครับ ได้เลย นี่ข้างในก็เป็นเนื้อยา
อือหือ
ดูง่ายไหมครับลงให้ผมด้วย ผมจะปฏิเสธพี่ทวียังไงอะ เพราะพี่ทวีซื้อปู่บุญผมไปเยอะมาก
ใช่
ถ้าเป็นพี่ทวีพี่นิมิต ซื้อปู่บุญไปเยอะนะผมจะปฏิเสธไม่ออก อ่ะไม่เป็นไร นะครับให้พี่ทวีไป โหเนื้อยาจินดามณีหลักหมื่นนี่ซื้อปู่เพิ่มยังไม่ได้เหรอมั้ง
ใช่พี่
ฮะ
ยินดีด้วยครับราหูครับพี่
โอ้โหราหูด้วย
ปิดตาปูบุญ
ราหูเนี่ยเอาจริงว่าผมยังไม่อยากขายเลย ผมไม่ค่อยเจอแท้ราหูนะผมจะบอกให้ ปิดตาปู่บุญ เวลาพระแท้นี่ดูง่ายนะ
ใช่
โอ้โหนี่ปิดตาปู่บุญแบบนี้เป็นปิดตายุคต้นนะ นี่ครับ แล้วที่สำคัญอันนี้สองหน้าด้วย
อือหือ
อันนี้สองหน้าด้วย แต่เห็นเนี้ยเป็นสุดขนลุกไหม
ขนลุกเลย
นะ นี่คือยุคต้นของหลวงปู่บุญ2 นาที
2 นาที
นี่ฮะปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วผมได้พระปิดตาชุดนี้มาจากชุดที่บ้านกงอะนะ
อืม
แล้วก็มาได้บ้านเนี้ย โอ้โห หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่เป็นพระหล่อเนื้อทองผสม ยอดนิยมทุกอย่าง แต่ถ้ายุคที่เล่นสบายใจแล้วหายากหน้าเดียวอย่าง 5-6 หมื่นผมจะบอกให้ อันนี้สองหน้า
นักแขกมา30,000
พี่สุดตั้งแต่ติดตามดูได้เห็นว่าเอาเก่าเยอะครับ นี่ฮะแล้วพระแบบเนี้ย เพื่อนๆแคปใส่หน้าจอโทรศัพท์ไว้นะครับ1 ปีเพื่อนๆก็จะรู้จักพระไม่ต่ำกว่า500 องค์ นะฮะแล้วพอเวลาเพื่อนๆเห็นพระเหล่านี้เพื่อนๆไป search Google มันก็เห็นข้อมูล นี่แล้วสองหน้าแหมราคาที่ใส่อยู่นะครับ เอาว่าถ้าเอ่ยชื่อพระปิดตาแล้วบอกเป็นปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 33,000 นะครับ
30,000 กว่าบาท ทำไมไม่เขียนราคาใส่มือรายการนี้
34,500 มา 35,000 บาทแล้วนะครับ
นะครับ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 35,000 บาทที่
30,000 กว่าบาท
ใช่ มา 36,000
โอ้ 36,500
ใช่ ปิดที่พี่ทวีนะครับ 36,500 บาท
300เป็นเหตุ
ใช่ นิดเดียว โอ้โห ใส่กันมาติดๆเลย ไม่ทันนะพี่นะ
300เป็นเหตุ
ปิดที่พี่ทวีนะครับ 36,500 บาท
โหต้องบอกปู่บุญชุดนี้อยู่ที่วิทวีหมดเลยแล้วดูเนื้อ เห็นเนื้อแล้วขนลุกไหม
ผมรู้พี่นี่ข้อมูล
ที่จะมาบอกยุคต้นรู้ไหมเพราะนี่คือต่อเป็นหูปิง
ใช่ ราหู กลา คลังแสงปูบุญ
หมดแล้วครับก็มันก็อยู่บ้านเดียวกันน่ะ
พระแบบนี้หาโคตรยากองค์เป็นแสน
หน้าเดียวยัง 4-5 หมื่นเลย
ใช่
ลาหูเลยเหรอใจเย็นดิพ่อ
โอ้โหกะลาครับ ผมขอ
เชื่อไหมว่าถ้าผมไม่หยิบราหูเนี่ยถามไม่หยุดแน่นอน
ใช่
ศิลปะการแกะแบบนี้คือยุคต้นนะดูดิเขาแกะ เนี่ย เราชอบตรงไหนรู้ไหม เพื่อนๆดูดิครับเขาแกะ ปกติมันจะเป็นลายตารางใช่ไหม อันนี้เขาแกะเป็นดอกไม้ เห็นปะ ฐาน ข้างหน้าแกะคำว่าสวัสดี แล้วนี่คือหน้ายุคต้นเลย
โคตรโดนใจนะ
อันนี้ประกันให้ตลอดชีวิตครับ แล้วศิลปะของการ นะแกะพระราหู ต้องบอกครับว่ายุคแรก เห็นไหมเขาจะแกะตามจินตนาการเลย แต่พอยุคหลังที่แกะให้ง่ายถูกป่ะทำเยอะคนต้องการเยอะเป็นลายตาราง
ใช่
ก็เป็นลายตารางกันมาหมดเลย นี่แต่อย่างนี้คือเนี่ยคือหน้ายุคแรกเลยหน้ายุคต้นเลย โหแล้วเนี่ย
โอ้โห
ประคำปูบุญก็มี
อืม
ปิดตาปูบุญก็มีผงยาปูบุญก็มี และนี่คือต้องคนที่นั่นและนี่ราหู แล้วแกะคำว่าสวัสดีอันนี้จำง่ายองค์นี้จะเป็นองค์เอกลักษณ์ที่ใครก็ต้องจดจำนะแต่ทว่าราคาราหูพ่อน้อยอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ
มาสิครับแบบนี้สู้ไม่ถอย
ประกันให้ตลอดชีวิต นี่ฮะถ้าเรื่องราหูจะเอาตังค์ผมได้ไม่ง่ายหรอกครับผมบอกเลย
ใช่
ถ้าเลือก ตัวจริงๆเขาไม่มีราคาเขาไม่มีราคากลางนะครับ มีแต่สตันแมนที่ขายกันนะแปลกไหมทำไมในคอแพงแพงแต่นอกตู้ถูกในคอบอกห่วงมากรักมาก ถ้าจะเอาถูกไหมตั้ง 7-8 แสนล้านแต่ในตู้ทำไมขายกันนะแสนกว่าบาทหลักหมื่น แล้วองค์นี้คือ เห็นไหมเขาแกะนะยุคช่างยุคแรกๆเนี่ยเห็นไหม แกะเป็นลายดอกไม้แล้วแกะสวัสดีอวยพรให้ด้วยนะ
ผมให้70,000
โอ้โห นี่ฮะไปเลี่ยมทองล้อมเพชร ต้องตัดตลับเพชรให้ท่านแล้ว
มาแล้วครับพี่ยงยุทธ50,000 บาทเปิดแรก
แอดมินต้องคอยขานราคาด้วยเพราะคนสู้นี่ไม่รู้ราคาแน่นอน
ใช่
ผมขานก็ได้แต่ผมขานมันจะช้ากว่าเครื่องแอดมินแปลก
พี่เปรมมานะ70,000
ชอบตรงสวัสดีเทศสุดๆจะเป็นราหูองค์ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ
ใช่
เป็นองค์ที่เป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยแกะคำว่าสวัสดีนะครับ
หนึ่งเดียว
จะเป็นองค์ที่เป็นเอกลักษณ์เพราะแบบนี้ไม่ได้แกะทุกองค์อยู่แล้ว
มา75,000 แล้วพี่
เห็นไหมฮะแล้วดูเนี่ยสิ่งยุคต้นนี่คือดูง่ายดี
โอ้โห
เนี่ยแล้วแปลกนะยุคแรกๆขนาดจะไม่ใหญ่
ใช่
ขนาดจะไม่ใหญ่ เนี่ยอันนี้ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ
สวัสดีแปลว่าขอให้เจริญเจริญ
ครับ
85,000แล้วนะครับ นี่
นี่ราคาถูกกับพ่อกิ่งอาจารย์ปิ่นที่เขาขายกัน ยังแพงกว่านี้เลย
มา88,000แล้วนะครับ
ผมบอกได้นะครับว่าผมตัดใจเอาลงมาให้เพื่อนๆได้มีโอกาสครอบครองเป็นเจ้าของ
ใช่
ผมบอกเลยว่าราหูหลวงพ่อน้อยเนี่ย ที่เป็นพ่อน้อยจริงๆที่แท้ไม่ได้ถูก นี้ผมประกันให้ตลอดชีวิต ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้นะฮะครอบครองพระราหูหลวงพ่อน้อยศรีสะทองกันง่ายๆเสียดายตังค์ไม่ได้พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวประกันให้ตลอดชีวิตครับ
มาที่88,000นะครับ เอาละ
นี่แล้วศิลปะการแกะนี่องค์ที่เป็นราหูที่ เรียกว่าองค์สวัสดีเนี่ย
โอ้โห
โหเห็นราคานี้ไม่ นี่ยังซื้อ จะพูดอะไรยังซื้อราหูเก๊ไม่ได้แล้ว
ใช่
โอ้ครับใครได้เป็นเจ้าของไปดูฮะ นะหมดเวลาแล้วนะ
มา 95,000 นะครับราคาสุดท้าย ปิดแล้วนะครับ
ผมประกันให้ตลอดชีวิตสำหรับราหู
ปิดที่พี่ยันนฤมิตนะครับ 95,000 บาท
นี่คือศิลปะของพระราหูยุคแรก ใช่ไหมและเนี่ยคุณดูเอกลักษณ์ดิเอกลักษณ์ของงานแกะแบบที่ไม่ได้ก๊อปปี้ใครเขาจะมีชีวิตใช่ไหม
ใช่
แล้วยุคต้นๆอ่ะยุคแรกๆเนี่ยเห็นไหมดูเขาแกะ ไล่ดอกไม้จากใหญ่ไปหาเล็กสวยนะ
สิ่งของสุดยอดพี่สมัยก่อน
โหแคปหน้าจอไว้เลยเพื่อนๆองค์นี้
โอ้
โอ้โห
ยินดีด้วยครับ ศิลปะสวยงาม